5 3 5.5 1 เจ๊ก็
ถ่ายอนุญาตถ่ายก่อนนะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ถ่ายคลิปถ่ายคลิป <laughs>
เจ๊เก่งมากเลย
จะ ถ้าแจ้งมาล่วงหน้าจะได้ล็อกไว้ให้ว่าไซส์ไหนไซส์ไหน
ครับ ผมใช้อยู่สองไซส์คือ6.5กับ
ใช่ไหม
ผมไม่ได้ทำปลาเล็กเลยนะผมทำแต่ปลาใหญ่
ปลาใหญ่เลยเออโอเคโอเคไม่นั่นหรอกงั้น
ผมไม่ได้ทำเข่งละ30 35นะครับนะผมมีแต่ เป็นตัวตัวละ30 35
เออ
ไม่ถูกอ่ะ
ไม่ใช่หรอกเราไม่ถนัดเราก็เลยไกล <laughs>